งานจัดกิจกรรมContdownส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งเสริมการท่องเที่ยวมอหินขาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้งานมหัศจรรย์มอหินขาวโต้ลมหนาวที่ชัยภูมิ ขอกราบเรียนเชิญครับ
โทษครับพี่โทษครับพี่พี่ผมมองเห็นพอดีมองแต่กล้องขอโทษครับพี่
ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิและคณะนะครับ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านผู้แทนกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยท่านนายอำเภอเมือง ชัยภูมิ ท่านหัวหน้าอุทยาน ท่านหัวหน้าป่าไม้พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติที่ได้ให้ความกรุณามาเยี่ยมชม พื้นที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะด้านหลังนี่สวยงามมากวันนี้นะครับกลางวันก็สวยกลางคืนก็สวยที่สำคัญวันนี้อากาศอุณหภูมิก็ลดลงอีกแล้วนะครับผมเองอยากจะเรียนยืนยันกับท่านที่เคารพทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิหรือจังหวัดใกล้เคียงตลอดจนนักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดไกลๆเลยนะครับวันนี้ชัยภูมิเรารถติดมากแล้วก็เส้นทางที่มาผมก็เดาแล้วว่าส่วนหนึ่งท่านก็มากันอยู่ที่นี่เมื่อกี้ก่อนจะมาก็ทราบว่าเต็นท์วันนี้กางค่อนข้างจะแน่นเต็มหมดแล้ววันนี้เป็นภาพที่สวยงามที่เราตกแต่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับจากบรรยากาศปกติผมยืนยันในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับมอหินขาวเป็นสถานที่สำคัญที่เราอยากจะตั้งใจมาก เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพี่น้องประชาชนอาสาสมัครตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องชาวบ้านเราร่วมกันพัฒนาในจุดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้พี่น้องที่เคารพได้มาท่องเที่ยวในบรรยากาศนะครับทางธรรมชาติจังหวัดชัยภูมิอยากจะกราบเรียนว่าเป็นจังหวัดที่มีที่ตั้งอยู่เป็นศูนย์กลางกึ่งกลางของประเทศไทยเลยนะครับวัดองศาวัดเซ็นเตอร์อะไรต่างๆจังหวัดชัยภูมิจะอยู่กึ่งกลางของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเส้นทางการเดินทางเราไปได้ทุกภาคเดินทางสะดวกแล้วจังหวัดชัยภูมิเนี่ยนอกจากสถานที่พักในลักษณะธรรมชาติแห่งนี้เรามีอีกหลายแห่งที่เป็นอุทยานนะครับถัดลงไปก่อนจะขึ้นนี้ถ้าพี่น้องมาเนี่ยพี่น้องจะได้เห็นน้ำตกตาดโตนซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติภูแลนคาเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น อุทยานที่ได้รับรางวัลกินรีระดับประเทศนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการการดูแลนักท่องเที่ยวการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแล้วเราที่ที่สำคัญคือเราบังคับน้ำได้วันนี้ก็หัวหน้าอุทยานก็บังคับน้ำให้ไหลแรงมากกว่าปกติไปดูแลด้านการเกษตรข้างล่างวันนี้ทีมงานของทุกส่วนราชการของจังหวัดมีความภาคภูมิใจและยืนยันในความพร้อมนะครับสถานนี้เป็นสถานที่แห่งเดียวที่เป็นตัวอย่างในเรื่องของการจัดงานให้เห็นเป็น แสงสีเสียงสถานที่อื่นยังมีอีกเยอะนะครับแล้วก็ท่านมาเที่ยวชัยภูมิไม่ได้เที่ยวได้เฉพาะช่วงContdownนะครับอากาศจะเป็นอย่างนี้ตลอดเดือนมกราคมกุมภาท่านมาได้ตลอดหรือในเดือนในช่วงฤดูร้อนขึ้นมาอากาศอุณหภูมิก็ยังต่ำกว่าปกตินะครับยังเย็นสบายผมเองนะบ้านผมอยู่ชายทะเลอยู่ที่เขาสามมุกบางแสนผมเองผมมาอยู่ชัยภูมิเนี่ยเวลาผมมีโอกาสกลับไปบ้านผมมีความรู้สึกว่าที่นู่นทำไม รู้สึกอากาศร้อนอบอ้าวทั้งๆที่ปกติเวลาเรากลับบ้านเราก็มีความรู้สึกว่าอากาศชายทะเลสดชื่นเย็นสบายแต่ว่าพอมาอยู่ชัยภูมิเวลากลับบ้านมีความรู้สึกเดียวกันว่าที่นี่อากาศเย็นสบายและที่สำคัญเนี่ยนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวเรามีผลไม้รากไม้ทุกชนิดครับไปเป็นแบรนด์ของจังหวัดอื่นเยอะนะครับ